อืมพี่น้องหมดเลย ค่ำมืดแล้วยังบ่เมื่ออยู่ วันอะไรคะสินอนกินบ้านกินเมืองอยู่นี่บ่คะมันจังมงจักยามนะหญิง เออแล้วคือบ่มาหาอาบน้ำแต่งตนแต่งโต เสยตกลง
แต่งเลยตอนนั้น
ค่ะ ยังขึ้นมานอนอยู่ยังบ่ลงอยู่ค่ะ อ้าว วันอะไรคะ
โอ้ย
ไปบ่นี่
ไปแต่ว่านะ
ไปกับลูกแล้วก็เมื่อหาอาบน้ำค่ะ
ป่า
โอ้ยครั้นน่ะนึกว่าเพิ่นเมื่อเลยนะคะฉันน่ะจนไปอาบน้ำเพิ่นออกมาเพราะว่าเอารถผู้ใดสู่อันนี้ อืมบัดน่ะถามหมู่ถามแล้วถามอีกถามว่ามึงสิไปบ่แต่จักโมง เออมันบ่มีคำตอบให้แล้วก็เลยบอก อ๋อไปหาใส่น้ำมันก่อนค่ะเอาละใหญ่ห้างค่ะ
นอนถามคำตอบ
นอนถาคำตอบ ค่ะขอบคุณค่ะ คำตอบคือคุณไม่ไป ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บอกไม่กล้ามาสายเราเลิก
ก็เอาเมื่อที่ละอันใดของเจ้าของ หมูจุดอาบน้ำแตงโตเลว หาใส่น้ำมันค่ะ ใส่แบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ มันฮ้อนไปสิไปเต้นไปฮ้อนใส่สุดงามๆหรอคะ
ใช้ชุดหนึ่งนะ
โชว์ขนหน้าแข้งเลย หรือว่าถือชุดไปเปลี่ยนก็ได้ชุดเราเยอะเนาะ <laughs> ฟ้าวเมื่อหัน โถสู้ๆซ่าๆเดือเดือดอดอ มันถามแต่ตั้งแต่ขึ้นมาฮอดค่ะว่าสิไปจักโมงสิไปจักโมง
มึงว่าให้คำตอบกูดิ
พี่น้องเอ้ย สมควรอยู่บ่คะแต่อยากยุมหัวนางเหลนค่ะดิฉันสิไปหาใส่น้ำมันก่อนค่ะก่อนสิได้จูงรถมานะคะอ๋อ กายพร้อม
ใจไม่พอ
ใจไม่พร้อม
สวัสดีค่ะ
เป็นคือสิบ่สบายนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรคะ
คัดจมูกค่ะแล้วก็จามซิ่วๆอยู่ ฉันว่าฉันไม่รอดนะพรุ่งนี้ฉันต้องแอ่งแม่ง
รอดสิไป
รอดแล้วปะคะ
รอด
แสบหูแสบตาอยู่พี่น้องเอ้ย จากสิหอดไซคะจิบไดนี้มานอนก่อนบ่คะ ไปเปิดงานให้เขาแล้วก็กลับไปได้ เนาะ มันแบบ
โอ้ย
เออแสบหูดังแสบตาแล้วก็จามมาดิ อืม หุ่นหูนสยองศิล
หากินทันทีหลัง เจการีบไป
กำลังจะไป
มาถึงเจ
บ้านอำมาลาอุ้ยหน้าฉันทำไมเปลี่ยนสีเดี๋ยวแดงเดี๋ยวขาว เดี๋ยววอก
น่าจะนะ มันเป็นน้ำบัญชีเอง
<laughs> ติดตามไปบ้านเจอำมาลานั่งกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ผู้ขาในมืออื่นเนี่ยคือสิบ่บายแล้วล่ะค่ะ เบิ่งทรงเลยเพราะว่า
<laughs> ต้องบ่าย
คำมาแล้วมันรู้
ต้องบ่ายสิต้องบ่าย
รู้สึกว่าจะปวดหัวเมื่อคืนนี่ก็ปวดหัวแล้วจึงแล้วก็เป็นเมื่อยๆอยู่สองมื้อนี่
ไปได้เฮ้ย
ไม่ลาพักผ่อนไปไปไปพี่น้องคะ
มันจะข้าม
ติดตามไปบ้านอำมาลาน้องกันก็อยากให้มันคำว่าแม่นติเข้าไปสิท่านได้เล่นค่ะเขาเห็นแล้วนะ
เฮ้ย
เห็นศพแล้วนะ
เหรอ
อ๋อ เจอแล้วค่ะนางเอกหมอลำจะไม่ขึ้นมา
นั่นนี่เนาะ
ฮะ
นางนี่เหรอ
นางอะไรก็อันหมอลำที่กระโดดน้ำตายนั่น เห็นแล้วเห็นศพแล้ว เขาลงเฟซกันอยู่ ไปค่ะว่าอะไรอย่าห่างค่ะเดี๋ยวจะคร่ำจะมืดแซ่บเปล่าๆ ไปบ้านเจ๊อำมาลาไปเด้อไปเด้อ
ไปเบิ่งหมอลำไปเบิ่งหมอลำ
หมอลำค่ะเซินแซบค่ะ เซินแซบเลยค่ะโอ้ยปัญญังไปน้ำพีอยู่นะสู่
พี่บ่ครบคณะแน่แล้ว
พีประคบคณะ จักสิว่าจังใด
เจ๊ตกเต่ายังจะว่ายังไม่แลก
มืดมืดเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
กินข้าวก็ยังยาย
มามามาพี่น้องข่าวสบายไหมฮะ
สบายดี มากินข้าวแรงเด้อค่ะพี่น้อง
ได้อะไรกินแรง
เอาแรงเด้อพี่น้องเด้อ
มุกป่า
โอ้ยเฮานะขั้นนั้นนี่แหละขั้นที่ไปใช้มาใช้แล้วก็เป็นอาการอยากไข่อยากหนาวอยู่เดี๋ยวนี้
อืมมีแล้วอีกแล้ว
เป็นไข่เป็นหนาวเนาะ
มันปวดหัวตั้งแต่เมื่อวานเด้
ปลากระปุ่นเลย
อ่ะ
กระปุ่นแล้วยังพาเด็กน้อยไปยิงหมักโป่ง
ตายแล้วภาวะยังไปน้ำนางตุยมาแต่งหน้าอยู่พี่น้องเอ้ย
บักหมี
บ่แม่นบ่ไฟบ่แม่นบ่
เพื่อมานี่ก็เพื่อแจ้งงานก็เพื่ออยู่พ้นมากบริเวณเต้นครับ
ขี่รถนั่งล่าบ่ไปนะ
นี่คือชิแม่นเนี่ย
เจสระ
แม่นบะ
พอไปทางมามันแคบเด้
แม่นเลย
บ่แม่นอันนี้นะ
บ่แม่น
แม่นบอก
แม่
รถเขาเจ้าไปเบิ่งหมอลำไปแซวๆแล้วค่
พูดเต็มรถมา
ว้ายมาเลยเจ๊
ะ
พวกมาเผาหมอลำนั่นมาแล้ว
เออเต็มแล้ว
บ่มีบ่องจอดรถเอาเบิ้งไปนี่ก็ว่าอยู่ยาก
มันมีบ่อนนั่งบ่อนเช่านะ
<laughs>
สิซ้ำกันก็ไปบ้านโพ้นนะสิจอดยาวเลย
เดินบริมีหมอง ตั้งหมอลำนั่นเดินน้อยเดียว
โอ้ย
จำเดินเวิ้งอันนี้แหละ
มีที่เดินเปื้อน
อืม มันบ่เปื้อนพอแห้งบ่
เพื่อน
เออ
โอ้จะได้รอพวกพีอีกก่อนนะคะพี่น้องเอ้ย
มองอื่นนะเปื้อนมองเขาเจ้าคูนมองหมอลำตั้งอันบ่ได้
ยังไปเอานางตุยมาแปลงโฉมอยู่ค่ะ
มันก็แค่มากินข้าว
<laughs> หืม
ไปกระจกเก่า
กินแล้วแหละค่ะ
มาเจมากินแล้ว
อืมนางยังอัน
มามาเจ๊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 
อุ่นอั่วอยู่น้ำเต่าน้ำยังนางอยู่เพราะว่า
พี่ขึ้นมา
เอากินกินเฮาน่ะกินแล้วล่ะ
มุกป่าแก้วแมงดา
เซินแสบจ้า
หมูได้
ลาบปากเบิดบ่ลาบปาก
เซินแสบจ้าถ้าพีมาก่อนมาดิพี่น้องเอ้ย
นี่ละป๋าอันนี้มกป๋า
นางพัดคือไปซอดมาทางนี้ค่ะ
อ๋อสิจอดหันบ่ไปพี่น้องคนมาแห้งนี่มันสิติดอีกเนาะ
อุกอ่างทางใจ
ไปทำไม
กูนึกว่าซัวเอาเต่าอาร์ตดังกันแล้วสันดอกว่า อีปลอบทางเทินซู
เดี๋ยวรถมาพี่ว่าเดี๋ยวรถออกให้
โอ้ยสิว่าหยังคนมาแห้งมันยาก
โอ้ยชูไปใส่มันยังบ่แต่งองค์ทรงเครื่องไว้ความมันใดเขาถ่าเบิ่งหุ่นหุ่นสยองทินน่ะเต็มหมดเลยเดี๋ยวนี้นั่น
เขาปูสาด
โอ้
คนรวยเข้าข้างหน้าบ่ได้นะคะ
ปี๊บ
ฉันมีทางหลบภัยค่ะ
ชูมาทางไหน สิจอดไว้หันบ่
จอดอาหารบ่รถนะ
เป็นอะไรอีนายมึงน่ะยังไปลงเตาอยู่เดึกดื่นเที่ยงคืน
คำนั่นมันแล้ว
คนมาแห้ง
โหดโหบ่ได้แล้ว
ติด ยับมาจอดหลัง
แล้วห้างกระถอดผ้าเหลือง
<laughs> มึงเอาจีวรไปไว้ใช่ฮะ มึงไปฟาดไปใช่
ถอยถอยไปเจ๊พระออกมาไปเลยเป็นแรกออกมานี่
มันจะเข้ามายังบัตรมันออกอีกเด้บัตรมันจะไปนะเด้
ไปเอากันนะตั้งแต่สามโมงง่างทางใจได้สู้สิไปใช้มาใช้กู
ออก
โยไปเก็บเห็ดพวกน้อยหมู่ใหญ่กับบ่แล้วจักเทื่อเล็บมือจิ้ม
เศร้าจะไปเลย เอาเห็ดปวกอัน อันที่เอาลงนะแมนไปเก็บเห็ด คือว่าจะเห็ดอะไรเด้อ
โยก็ไปเก็บเห็ดมุดโม่ประเทศเห็ด
ว่าอลี
เออหมู่บางใหญ่มือนี่ไปแต่ตีสี่
โอ้ยอีผากตับมึงเอ้ยกูนึกว่ามันเหี่ยวมักนาวมาให้กู
อืม
โย
มักซิดา
กินมาน้ำรถแงบแงบ
มันตักสีแดงกัดพวดพวดอยู่ โอ้ยกูว่ากูกูกูลอกกูย่องในใจอีนี่คือดีแท้เนาะเสียเอามักนาวมาให้กูที่แรกมักชิดาห้าโต๊ะ
สู้บ่ได้เพราะทันเด้อหน้าเวทีนั่น
ป่าชื่อมักชิดากู
มันเต็มมาแล้ว
โย้ยว่าเสียกินน้ำรถ
กินโลดนี่พอได้ปากเหม็นนั่งข้าวเอาไปกินนะแม่ปากเหม็นบักซิดานี่
สรุปนะเฮ็ดมันออกอีหลีบ่
เฮ็ด
เออเอ้ยเก็บมาคำนี้ก็ได้เครื่องตาได้
ออกแล้วเขาเก็บหมูเดียวเครื่องกระตา
ของไผนั่นน่ะ
หมู่เดียวโดย
ใหญ่ยังจุ่มๆอยู่
ของสูนะนั่นน่ะคือไหนไผ
เขาเอื้อยไปเลี้ยงงัวอะไรเก็บ
ไปอยากแก่
โอ
มา
สวมเอิ้นตื่นแต่เช้าแล้วซ่ะ
้
เออ
นี่แต่จูมฮักกับโพด
เดี๋ยวนี้นะไพ่ก็ได้แล้วในบ้านนั้น
กุลว่าสูเป็นผู้เก็บ
ถ้าไปกดจีรอมือ
ไปทำไมหาอาบน้ำล้างนั่งนั่นเขาท่ามาเบิ่งหุ่นหุ่นสยองจีนเต็มที่อยู่อีปอ
อ้าวเขาไม่ได้ทาเบิ่งอีบังออนบ่
บ่เลว
นึกว่าเขาทาเบิ่งอีบังออน
โอ้ยจุเจ้าเมื่อออกแต่นาห้านน่ะ
เมื่อนี้หุ่นหุ่นสยองศิลปะทะกับบังอ่อน
เมื่อรถเมื่อยเมื่อย
เขากับบได้เบิ่งบนเวทีเนาะเขาเบิ่งแต่ข้างล่าง
นะคะ เออ แต่ว่าพวกหุ่นหุ่นนี่อยู่แถวตารางนะคะ <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อ
ขันไปผัดบริเบิ่งหมอลำเบิ่งแต่ชุกเจ้าผลว่า เพราะแต่ได้หูวานำผลว่าเขาสิเบิ่งสุเจ้าแล้ว
ปาดพี่น้องเอ้ย ขนาด คณะอันแดนเซอร์มีสี่คนขนาดนั้นแต่ว่าคนเบิ่งเนี่ยตอนนี้น่ะบ่มีหมองย่างแล้วว่าซั่น
เฮ้ย มึงคิดเห็นอีอามาลาแล้วเราเสนาเฮือนมึงอยู่
มือฉันอยากกินเฮ็ดนะไปบ้านเฮาเลย
ฮะ
คือเห็นอีอามาลาเราเสนาเฮือนมึงอยู่
ว่าเออ
มึงมึงเบาคืนไหน
เอ้ยกูบ่กล้าเว้า <laughs> กูเว้าเพราะออกผู้ชุดเล่งหน้าบ้านมันแห่งแค่กิโลนึง
กินไม่ทำ
<laughs> นั่งนั่งพระราชจนได้อันเข้าทางหลังเนาะ
มาเสียดายเลยแต่กี้ดินโอ้ยก็ได้ว่าได้มีได้
เออ อุ้ยกูเอา กูเอาหินมาใส่รถละสองพันสามพุ่นนะคะบ่ได้ทำมาแล้ว <laughs> มันนั่งเอามาละสวยและรวยมากก็บ่เอามาใส่จักโหลดก็ได้ เอามาใส่นะเด้อพี่นางพาไปอาบน้ำสู่กูนั้นแต่งองค์ทรงเครื่องตั้งแต่สี่โมง
เราพวดแต่หน่อยแล้วเลยเป็นจุงเลย
เอาผัวยังน้อยเอาผัวยังน้อยแล้วเป็นเชียงเลิงเชียงเลิง
เป็นประสาทอดีเด้เอาผัวแต่น้อยเสร็จประสาทขาเด้ ยังไม่บ่เคยเป็น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหาสิได้ไปก็สิบ่พุ่นบ่คะให้อัน
ขึ้นมาพี่เอาตุ้ย
ให้
แม่
เขา
วงอัน
พูดไง
ขึ้นเขาขึ้น
ให้วง
สามทุ่มพุ่น
เจ๊สมอยนะ
ให้วงอันบางอ่อนเพิ่นลงซะก่อนนะคะวงเฮาจังสิได้ขึ้นแสดงต่อเพราะว่ามันมีสองวงมื้อนี้ปะทะกันไปไปพ้อกันเดี๋ยวมันสิตีหัวกัน
มอไซค์อัดกันไปรถใหญ่ไปบ่ได้บ่มีบ่อนจอด
บ่เลวย่างไป เว้าแล้ว
บ่มีบ่อนจอดรถใหญ่นะ
สิย่างไปค่ะ
มือนะเหมือบ้านสั้นเดือดไปกิน
เออเฮ้ย
ไปหาเอ็ดเลยหาเฮ็ดเฮ็ดโปกเลย
งานแถวสระไปนะหาคนแบบม่วนแบบจะ
กะย่างไปสิย่างไป
เพราะว่าเฮ็ดน้ำมูหนึ่งในเดือนซ้ำกระตา
แล้วมันย่างอีกอยู่
อย่างอยู่ยังไม่เก็บมือ
ปาดยังจงไว้อยู่
จงไว้
ไปถ่ายคลิป
มันมันยังไม่เยอะ
มือนะ
ไปเอาได้
เอ้ยพี่นะมือแหลกบอลูกเจมันยังอะไรเจ๊มาบอลาวสต็อปเลยมือจะไปใต้กินแต่สับ
ขนาดเฮาก็บ่ต้องนอนเฮ้ยเฮาก็บ่ต้องนอน
มันตื่นมามันนอนลืมตื่น
เอาฟังลำได้หรอกพี่หาเลย
เฮาบ่ต้องนอนเฮาไปเลย
บัดเต้นบัดลืมเจ็ดโมงแปดโมงมันเขาเอาเมื่อ
พายกระตาไปเลย ไปมึงน่ะแล้วแล้วมึงบ่ไปแต่งหนังหน้าบ่
ที่ไปแต่งยังมันสิเข้ากันบ่เนี่ยพ่อไปแต่งนั่งหนา
<laughs> ไปโอ้ไปหาเขาพุ่น <laughs> สูไปเอาชุดมาให้มันเปลี่ยนไว้ไว้นี่ บ่ได้ได้ชุดนี้บ่ผ่าน
ให้ฉันใส่ชุดนี้แล้วเพราะว่ามันบ่เข้ากันกับนางหนาวกันกับนางหัว
<laughs> <laughs> ทรงผมใหม่ของนางนะคะ
ยิงกันเลย
ใส่ตุ้มหูใหญ่ๆ
แล้วเนี่ยโคตรโคตรว่าฉันหิมบักนาวฉันกับมาให้ฉัน
เฮ้ย คันเสียให้เลิศนะ
ฉันกับมาให้อยู่บักนาวกะ
เพลงมันกำลังมาแรกก็ใจเลิศนะบ่ต้องใส่วิกแต่งหน้าเข้มๆแล้วก็โลนไป
ฉันก็ซื้อมาหมักหนึ่ง
เอ
เลย
อเดี๋ยวก็ตุ้มหูใหญ่กูว่า
ก็ใส่สูท
<laughs>
ก็ใส่ตั้งหูใหญ่
เฮ้ยมึงสิแต่งให้มันเอาไหน มีมีในใจแล้วบ่ เฮ้ยเขาขี่รถไทยไปนะ
เออไปลัก
อ่ะเดินแฟชั่นโชว์สวยๆ
สิยากเนี่ยกูหัวโหลดมันสองเสมอเลย
เออ
สุดยาคู่กูก็มีกูก็ชวมใส่
<laughs> เอาเลย <laughs> อ้ายอย่าคู่กับอย่าคู่กับมาเบิ่งอันหมอลำบ่วะ
ยิง
ฮะ
ให้ให้ใส่ชุดนี้แหละแต่ว่าเขาสิเฮ็ดปากแดง
อืมมึงไม่เลิศนะ <laughs> วันนี้มึงต้องโดนจับแต่งตัว
บอ แล้วก็สิลงเอาหมวกอยู่เพื่อนใต้แล้วบ่ได้ลงเลยฉันสิเอาหยังปกนางหน้าฉันนี่
สิโปกอีหยังปล่อยหัวโลน
อะไรนี่
เออเอาสุดนี่แล้ว
เออ
เอาดิมาเบิ่งใครกันด้วยอายกับน้อง
ชุดนี้แหละจะ
สองบ่
<laughs> เลขสิบเอ็ดกับเลขสิบสอง
บ่ผู้นี้ยังบ่ได้คือได้เจ้กับผู้นึงนั่นผู้ใช้นั่นคือกันน่ะ
เออ
อ้ายนั่นเด้อ้ายคนหนึ่งนะ
กู ติดบ่เนี่ย
คือกันเบิด
บ่มีน้องอีกผู้นึง
เฮ้อได้เอ้ยผู้หนึ่ง
ผู้ยิง บ่อันเฮ็ดน่ะมันอ่อนโคกแล้ว
เอ้ยอันนั้นพอเดี๋ยวนะ
นะเบิ่ง เบิ่งบัก
ถามเรียนมือจะเร็ว
เบิ่งบักโพกินบักให้ไปเลย
โอ้เขาสุดแล้ว
ผู้เว้ากันมาเจาะมาแจะนะ
สุรินี่ถอลงไปเขาเกนี่น่าสั่งเกนี่
อืม
หน้าดอนโฮถอโลเอ้ยหลานเอามือหวานนี่เนี่ยเดี๋ยวจะเลิกกระตามผู้เดียวนั้นเขาโจรโฮถอนั้น
พ่อกันแล้วก็มาเจาะมาแจะ อ่ะ
แล้วไอ้พี่เดี๋ยวยับลงมาวังลุมแต่มันวันนั้นคนถอนั้นได้สองปี
เอ็ดหมูใหญ่
พอดีแล้วมื้ออื่นเฮาก็
แล้วทำ
ไปหาเฮ็ดกันเลยพี่น้องเอ้ย
นี่จะไปจุ่มซะ
อ่ะให้พวกเจเจเพิ่นล้าง
มันไม่ได้มีมาจกเอา
โอ้ย
อวัยวะเพศซะก่อนนะคะ
เก่งพอใจก็เจอด้วยที่อีสาน
เอาให้สะอาดสะอาดเด้อคณะเฮานั่นอย่าให้เสียชื่อให้เดี๋ยวบางอ่อนขึ้นห้านก่อน
แต่ว่าพูดเราไปได้ไปซื้อเข้าไว้วงกับซื้อที่ออกมีเยอะแบบได้มีได้ไปสู่
<laughs> เดี๋ยวติดตามตอนเพิ่นแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็แล้วกันพี่น้องค่ะตอนนี้กำลัง
แล้ว เขาอันนั้นอันฉบับแบบนั้นมัน
เจซีก็เป็นอาการคืออยากไข่อยากหนาวอยู่ค่ะ
เขาเหลือแล้วตกไปเจ้าห้องไปต่างเขาเอาหัวมือ
สองไอ้น้องพ่อกันแล้วก็โซลีกัน
แต่ว่าของออนนี่นะใช่ว่าทางหลุมมันละ
เดี๋ยวจังติดตามตอนเพิ่นแต่งตัวแล้วก็แล้วกันนะคะพี่น้องค่ะ
แล้วหลง มันมูลง
ติดตามไปหน้าห้านนำกันค่ะ
มันไม่ได้แม่นมูจะรอบจอกแจ๊กเดี๋ยวนี้มันมูลง
สวัสดีค่ะ
เอ็ดหมูใหญ่